สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Indonesia มาให้ได้รับฟังกัน หลังจากที่สื่อในบ้านเขาเนี่ยได้มีการรายงานข่าวว่าทีมชาติไทยของเราได้ใส่ชื่อแข้งต่างแดนอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ ธีราทรบุญมาทันและก็ Sasalak ไหประโคนรวมอยู่ในทีมชุดซูซูกิคัพที่จะแข่งขันกันในเดือนธันวาคมนี้ด้วยแม้ว่าศึกเจลีกของญี่ปุ่นและศึกเคลีกของเกาหลีใต้นั้นจะสิ้นสุดฤดูกาล 2021 กันในวันที่ 4 และ 5 ธันวาคมนี้ก็ตามที ซึ่งจากรายชื่อที่ออกมาแบบเต็มอัตราศึกของทีมชาติไทยในยุคของมาโน่ โพลกิ้งในครั้งนี้ก็ได้สร้างความตื่นเต้นและก็เซอร์ไพรส์ให้กับแฟนลูกหนังชาว Indonesia กันอยู่มากพอสมควร แต่พวกเขาจะพูดถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นรายชื่อทีมชาติไทยที่มีแข้งจากต่างแดนมาร่วมทัพด้วยในครั้งนี้ว่าความหวังในการได้แชมป์ AFF Suzuki Cup ของทีมชาติ Indonesia มันได้หายไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อว่า ในอดีตเนี่ยภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยนั้นก็ดูเหมือนกับทีมชาติ Indonesia แต่ทำไมตอนนี้ถึงเต็มไปด้วยของหนักแบบนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นด้วยว่า ในตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวว่าทีมชาติไทยนั้นจะไม่จริงจังกับ AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้ไม่ใช่หรือ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ทีมชาติไทยจะน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเมื่อมีผู้เล่นอย่างชนาธิปที่เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าในฟุตบอล AFF Suzuki Cup เมื่อปี 2016 หลังจากที่ทีมชาติ Indonesia นั้นโดนฟีฟ่าแบนทีมชาติของเราก็สามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้แล้วก็เจอกับทีมชาติไทยที่มีชนาธิป เราชนะได้ในเลกแรกด้วยก่อนที่จะไปแพ้ในเลกที่ 2 ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเกรงกลัว แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่าแต่ในตอนนั้นเนี่ยชนาธิปนั้นยังไม่ได้บินไปเล่นในญี่ปุ่นเลยนะ แต่ผมก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าถ้าเจอกันกับทีมชาติ Indonesia เราจะสามารถต้านไทยได้ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงรายชื่อของทีมชาติไทยในครั้งนี้ว่า เป็นแบบนี้มันก็ดีนะ ถ้าทีมชาติ Indonesia สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้มันก็จะเท่ากับเป็นการโปรโมทผู้เล่นของเราว่าเหมาะสมที่จะได้เล่นในเจลีก 1หรือว่าเคลีก 1ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่มาคอมเมนต์ในเชิงประชดทีมชาติของตัวเองครับว่า ทีมชาติไทยใส่ชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดจากลีกญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แต่ Indonesia กลับจำกัดผู้เล่นในทีมชาติแค่2คนต่อสโมสรจากลีกที่มันยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงทัพช้างศึกว่า แม้กระทั่งทีมชาติไทยก็ยังอายแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองตกต่ำนะดังนั้นพวกเขาเลยจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต้องการสร้างความสุขให้กับแฟนบอลทีมชาติของพวกเขาและก็จะทำให้รายการนี้มันดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่าทีมชาติไทยนั้นได้แชมป์อาเซียนมาเยอะที่สุดแต่พวกเขาก็ยังคงซีเรียสกับรายการ AFF Suzuki Cup นะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปว่า ไทยนั้นรู้ตัวแล้วว่าพวกเขาได้ผิดพลาดเองที่ภาคภูมิใจในตัวเองมากจนเกินไป เวียดนามได้ขึ้นมาครอบงำส่วนมาเลเซียและ Indonesia ก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่เสมอ แม้กระทั่งกัมพูชาและเมียนมาเองก็ยังคงสามารถต่อกรได้ด้วยเช่นกันนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไทยจึงได้ตื่นขึ้นมาแล้วในตอนนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองว่าผมคิดว่าไทยนั้นไม่ได้เหมือนกับไทยแบบเมื่อก่อนแล้วพวกเขาก็กังวลกับพลังของเวียดนามในตอนนี้เช่นกัน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ไทยซีเรียสมากในครั้งนี้เพราะว่าพวกเขาตระหนักว่าต้องหยุดเวียดนามในการครอบงำอาเซียนได้แล้วในขณะที่ Indonesia ของเราก็ยังคงเป็นกันแบบนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมไปอีกว่า ทีมชาติไทยให้ความสำคัญในปีนี้เพราะว่าโดนเหงียนบูลลี่บ่อยครั้งในช่วงหลัง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงจริงจังในครั้งนี้และต้องการหุบปากเหงียน ศึก AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้มันจะมีคุณค่าเหมือนดั่งฟุตบอลโลกของอาเซียน ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยการเปรียบเทียบระหว่างไทยกับเวียดนามว่า จริงๆแล้วอันดับฟีฟ่าของเหงียนนั้นเหนือกว่าไทยนะแต่ผมก็ยังคงเชื่อว่าไทยจะสามารถเป็นแชมป์ได้เหงียนนั้นเริ่มถดถอยเล็กน้อยแล้วในช่วงหลัง ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ถ้าทีมชาติไทยนั้นฟูลทีมผมแน่ใจเลยว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้หรืออย่างน้อยก็จะเสมอ แต่อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองว่าแต่ผมคิดว่าตัวต่างแดนของไทยเนี่ยไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ ตอนเล่นในทีมชาติดูจะยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันกับทีมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วในตอนนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า มารอดูกันเถอะว่าพวกเขาจะเป็นยังไงกับโค้ชคนใหม่และโดยผู้เล่นที่ฟูลทีมไทยจะเป็นแชมป์ AFF ได้หรือไม่ ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงแข้งไทยในต่างแดนว่าสำหรับชนาธิปและธีราทรเนี่ยถ้าคุณได้ติดตามดูพวกเขาค่อนข้างน่ากลัวเลยนะได้เป็นตัวจริงอยู่ประจำเลยในเจลีก1แต่สำหรับ Sasalak เนี่ยได้เล่นแค่เพียง 2-3 ครั้งเท่านั้นในเจลีก1ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวแสดงความเห็นด้วยถึงแข้งไทยในเจลีกว่า ใช่เลยและผมก็เห็นว่าพวกเขาสามารถยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยด้วย ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงแบ็กซ้ายชาวไทยของทีมโยโกฮาม่ามารินอสว่า ธีราทรเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความคุ้นเคยกับ Indonesia มากเลยนะ เริ่มมาตั้งแต่ซีเกม 2011 ที่เขาโดนใบแดงจนมาถึงรอบชิง AFF Suzuki Cup 2016 ที่เขาแอสซิสต์ให้กับธีรศิลป์ ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงแข้งไทยเราว่า มันเจ๋งเลยนะที่ผู้เล่นชาวไทยนั้นสามารถผ่านการเล่นในเจลีก1ได้ถึงแม้ว่าสโมสรในเจลีกนั้นค่อนข้างช่างเลือกยามที่มองหานักเตะต่างชาติส่วนคนต่อมาก็มองถึงการเรียกตัวของไทยในครั้งนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่ปกตินะที่ทีมชาติไทยจะจริงจังในครั้งนี้เพราะว่าพวกเขาต้องการความสำเร็จกลับมาอีกครั้งและมันก็จะเป็นการเตรียมทีมสำหรับรอบคัดเลือกเอเชียนคัพด้วยเนื่องจากมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของไทยหลังจากที่โค้ชคนเก่าของพวกเขาได้ออกไป ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า นี่มันจะหมายความว่า AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้มันจะเดือดอย่างมากเวียดนามมาแบบ full team ไทยก็ full team มาเลเซียก็ full team มีแต่ Indonesia ที่จะไม่ full team นี่มันจะเป็นงานหนักมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงทัพช้างศึกของเราว่า มันไม่น่าแปลกใจหรอกที่ทีมชาติไทยนั้นจะพัฒนาได้มากกว่าเราเพราะสมาคมของพวกเขาให้การสนับสนุนทีมชาติซึ่งมันต่างจากเราที่ลีกยังคงแข่งขันกันต่อไปและก็เรียกตัวผู้เล่นได้แค่2คนต่อสโมสร ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึงศักยภาพในการเล่นของทีมชาติไทยของเราอีกด้วยว่า เกมของไทยนั้นมีความทันสมัยจากทุกๆด้านด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคที่ดีเช่นเทคนิคในการผ่านบอลรวมทั้งบุคลิกภาพของผู้เล่นที่มีสภาวะจิตใจและก็อารมณ์ที่ดี แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาท้วงว่า คุณยังจดจำทีมชาติคอสตาริกาที่เคยเอาชนะทีมชาติในยุโรปอย่างอิตาลีและอังกฤษได้หรือไม่ ในสนามเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของเทคนิคแล้วเรื่องของแท็กติกมันก็สำคัญมากนะ ซึ่งตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ผมคิดว่าความเข้าใจทางด้านแท็กติกของผู้เล่นชาวไทยก็เหนือกว่า Indonesia เล็กน้อยด้วย ไทยมีทั้ง vision เทคนิคและก็แท็กติกที่ยอดเยี่ยม ส่วน Indonesia นั้นมีเพียงความเป็นเลิศในเรื่องของความเร็วและก็การฝึกซ้อม ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองจากแฟนลูกหนังชาว Indonesia หลังจากที่พวกเขาได้เห็นรายชื่อชุดแรกของทีมชาติไทยชุด AFF Suzuki Cup ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆกันในคลิปนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะทำคลิปนี้มาให้ตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วแต่พอดีไปฉีดวัคซีนเข็มแรกมาเลยสลบไปยาวแบบข้ามวันจึงได้มาอัดคลิปมาฝากกันในวันนี้แทน ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ